วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมา มหาวิทยาลัยพายัพได้แถลงข่าว เนื่องด้วยมหาวิทยาลัยพายัพได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพจัดงานศิลปวัฒนธรรมอุดมศึกษาครั้งที่ สิบห้า ตวยฮีตต๋ามฮอยสานศิลป์สู่ถิ่นล้านนา ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการอุดมศึกษา เพื่อส่งเสริมให้นิสิตนักศึกษาได้มีส่วนในการเป็นผู้ส่งเสริมและสืบสานศิลปวัฒนธรรมไทย งานจะมีระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม ถึง สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ มหาวิทยาลัยพายัพ และเวทีกิจกรรมพรอมเมนาด้ารีสอร์ทมอลล์เชียงใหม่